ช็อกทั้งวงการเพลงหลังวงร็อกพันดุ Cocktail ประกาศยุบวงในปี สองพันยี่สิบห้า ทำเอาแฟนเพลงต่างใจหาย แม้ว่าเวลานั้นจะยังมาไม่ถึง ทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า เสียดายวงดนตรีคุณภาพอย่าง Cocktail โดยโอมนักร้องนำวง Cocktail บอกว่า เป้าหมายทั้งหมดที่ได้เคยวางเอาไว้ เดินทางมาถึงบทสรุป เราได้ทำทุกสิ่งที่ทำได้ และสามารถที่จะยอมรับได้กับสิ่งที่ผิดพลาด หรือไม่อาจทำได้เราทำดีที่สุดแล้ว เวลานี้ถึงเวลาที่เราต้องกล่าวลากันแล้ว นอกจากการยุบวงหรือแยกทางของวง Cocktail จะสร้างกระแสอย่างมากในโลกอินเทอร์เน็ตแล้ว ยังทำให้หลายๆคนนึกย้อนไปถึงวงดนตรีหลายๆวง ที่เคยช็อกแฟนคลับ ด้วยการประกาศยุบวงมาแล้วเช่นกัน เรียกว่ากระชากหัวใจแฟนคลับที่รักในผลงาน ให้แหลกสลายไปตามๆกัน เช่นกรณีของวงร็อกยุค เก้าสิบ อย่างวง Clash ที่เคยโด่งดังจนวัยรุ่นยุคนั้นติดภาพหนุ่มหล่อผมตั้ง มีรอยสักที่หัวไหล่ มาพร้อมเสียงร้องสุดหวานแต่ดนตรีหนักแน่น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วง Clash ตั้งโต๊ะแถลงข่าวช็อกแฟนเพลงทั่วประเทศ โดยประกาศยุบวง เพื่อให้สมาชิกไปเติบโตในเส้นทางของตัวเอง หูย ตอนนั้นแฟนคลับตัวยงพากันร้องไห้น้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดกันเลยทีเดียว แม้ว่าจากอัลบั้มแรกมาจนถึงตอนนี้ผ่านไปกว่า ยี่สิบสอง ปีแล้ว แต่วง Clash ยังมีเพลงที่ฮิตติดหูมาจนถึงวันนี้หลายเพลงมากๆและอีกหนึ่งวงดนตรีที่กระชากหัวใจแฟนคลับวัยเก่ายุค เก้าสิบ ด้วยการประกาศแยกวงอีกกลุ่มหนึ่ง นั่นคือวง Silly Fools วงที่ไม่มีใครปฏิเสธความสุดยอดในการทำดนตรีได้ ทุกวันนี้ถ้าใครเอาอัลบั้มแรกของพวกเขากลับมาเปิดฟังก็จะรู้เลยว่า ดนตรีของพวกเขายังดูทันสมัยและเดือดดาล ตามประสาวงร็อกใต้ดินไม่เปลี่ยนไป Silly Fools ประกาศยุบวงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เริ่มจากการที่พี่โตนักร้องนำออกมาบอกว่าการทำงานเพลงขัดกับหลักศาสนาที่พี่โตนับถือ บวกกับเรื่องของความเห็นที่ไม่ตรงกันกับสมาชิกในวง ทำให้ต้องแยกย้ายกันไปในที่สุด ปัจจุบัน Silly Fools ยังประกอบด้วยสมาชิกรุ่นเดิมอย่างต้นมือกีตาร์ หลังมือเบส ต่อมือกลอง และได้ริมนักร้องเสียงคุณภาพมาแทนพี่โต ที่หันไปเอาดีด้านธุรกิจอาหาร และเผยแพร่ศาสนาอย่างเต็มตัว ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งวง Alternative เลือดใหม่ อย่าง twenty-five Hours ที่ประกาศแยกวงไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ก็สร้างความเสียใจให้เหล่าแฟนคลับคนไทยกันน่าดูเลยทีเดียว ตลอดเวลา สิบ กว่าปีของวงมีเพลงฮิตๆที่ปล่อยออกมามากมาย ทำให้วัยรุ่นไทยต่างหลงไหลในเสียงสูงทรงพลัง ของแหลมนักร้องนำ และซาวด์ดนตรีที่ล้ำสมัยแต่เรียบหรู แต่ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน จู่ๆวงก็ปล่อยผลงาน สอง ชิ้นสุดท้ายออกมา ในรูปแบบของสกู๊ปและมิวสิกวิดีโอก่อนที่จะแถลงข่าวยุบวงอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม โดยเหตุผลของการยุบวงนั้นก็เป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกภายในวง ที่ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน กลัวว่าจะทำเพลงออกมาไม่ดีเท่าที่ควร จึงตกลงกันว่าควรพักและแยกย้ายไปในทางที่ถูกที่ควรของทุกคน เป็นเรื่องธรรมดาที่พบเจอก็ต้องมีการจากลาครับ ทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของวงดนตรีชั้นนำในเมืองไทย ที่เมื่อถึงเวลาหนึ่ง พวกเขาก็ต้องแยกย้ายกันไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง ขอให้ทุกคนและทุกวงโชคดีในเส้นทางของตัวเองกันด้วยนะครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายส่งแฉ